สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวดังเลขเด็ด คลิปนี้ก็มาพบกันอีกแล้วพี่น้องกับตัวเลขเด็ดตัวเลขดัง ตัวเลขของอาจารย์ดุ้ยเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ในนี้ก็จะมีเลขของอาจารย์ดุ้ยแล้วก็เลขเสือตกถังข้าวสารเนาะพี่น้อง กะก่อนอื่นเด้อค่ะ ก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องด้วยเด้อค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะ กะเฮาก็มาชมตัวเลขของอาจารย์ดุ้ยอยู่ในนี้ในงวดวันที่ 30 ธันวา 2563 เนาะค่ะเนาะ ผ่านๆมาอาจารย์ดุ้ยก็ให้เข้าบ้างบ่เข้าบ้างเนาะ แต่ส่วนมากจะเข้าเนาะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ดุ้ยก็มีเด่น 6 กับ 9 เนาะพี่น้อง เด่น 6 กับ 9 ก็จะมี 60 62 65 ตัวเด่นๆก็คือ 62 กับ 65 เนาะพี่น้อง แล้วก็ 90 92 95 ตัวเด่นๆก็ 92 95 ล่าง 25 เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีตัวเลขสามตัวนำเนาะจ้ะเนาะ สามตัวก็พิจารณาเอาเนาะพี่น้องว่าจะเป็นตามแนวทางที่อาจารย์ดุ้ยให้มาบ่เนาะค่ะ แล้วก็ยังบ่พอเนาะพี่น้อง ในนี้ก็ยังมีเสือตกถังข้าวสารพลังเงินดีเนาะ ก็ตามที่ผลงานที่เฮาเคยติดตามกันมาก็ถือว่าเข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าส่วนมาก มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าน้อยที่สุดที่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เปอร์เซ็นต์ที่ส่วนมากก็คือเข้าเนาะจ้ะเนาะ แต่ในชุดนี้ก็อาจจะมีหลายโตแน่เนาะพี่น้อง ก็จับๆเอาเนาะจ้ะ กะก่อนไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีค่ะ